แม่ครับ ผมกำลังจะแต่งงานกับคนชื่อบีม แต่คุณแม่ไม่ต้องมาก็ได้นะครับ ผมจะแต่งงานกันแบบเงียบ
น้องดาววีคิดสมาย
โอ๊ย
คุณป้า เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ป้าเจ็บขา
หนูขอโทษนะคะ เดี๋ยวหนูพาไปหาหมอค่ะ
เออไม่ต้องไม่ต้อง จ่ายค่าเสียหายมาสองหมื่นก็พอ
ฮะสองหมื่น ทำไมมันแพงจังคะ
โอ๊ยฉันเจ็บขามากไม่รู้กระดูกจะหักหรือเปล่า
เออ ก็ได้ค่ะ แต่ ตอนนี้หนูไม่มีเงินเลย ต้องไปเบิกเงินที่บริษัทมาให้ก่อน
ป้ารอได้
งั้นคุณป้ารอข้างหน้านี้ก่อนนะคะ
เออ ไม่ได้ไม่ได้ ป้าต้องเข้าไปด้วยเผื่อเธอตุกติกไม่เอาเงินมาให้ป้าแล้วป้าจะทำยังไง
ก็ได้ค่ะ งั้น ไปด้วยกันก็ได้ งั้นไปกันค่ะ
ขอบใจจ้ะ
ไปค่ะคุณป้า ระวังนะคะ
นี่แก พาคนแก่เข้ามาในบริษัททำไม อย่าบอกนะว่าเขาเป็นแม่เธอ ไหนบอกว่าเธอเป็นลูกกำพร้าไง
ไม่ใช่ค่ะเลยค่ะบีม พอดีหนูเดินชนคุณป้าเขาที่สวนหย่อมนะคะเราต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาล เลยจะมาเบิกกับคุณบีมนะคะ
ไม่ให้ ฉันไม่ให้เบิก แล้วก็พาป้าเขาออกไปจากบริษัทด้วย เอาไปปล่อยที่บ้านพักคนชรานู่นไป
ไม่ได้นะคะเลยค่ะบีม
ทำไมจะไม่ได้ ถ้าไม่ไล่ออกไป ฉันจะไล่เธอออก
อย่างนั้นป้าขอสมัครงานที่นี่ได้ไหมงานอะไรก็ได้ป้าทำได้ทุกอย่างเลย
อย่างป้าเนี่ยนะ จะมาสมัครงานที่นี่
จ้า
แก่ป่านนี้แล้วยังมีเรี่ยวแรงทำงานอยู่อีกเหรอ
มีจ้า ป้ายังแข็งแรงอยู่เลย
แล้วนี่จบอะไรมา ดูท่าจะไม่จบป หก ใช่ไหมเนี่ย
ป้าจบปริญญาโท
ถ้าจบปริญญาโทมาขนาดนี้งั้นไปสมัครเป็นท่านประธานเลยดีไหม พูดไปใครเขาจะเชื่อคนอย่างป้า
แต่ป้าอยากทำงานจริงๆมีงานให้ป้าทำไหม
มี เป็นงานที่เหมาะกับป้าซะด้วยสิ
งานอะไรเหรอลูกป้าทำได้หมดเลย
แม่บ้าน
ได้สิลูกป้าทำได้
คุณป้า จะไหวเหรอคะ
ไหวสิสบายมากลูก
มาค่ะป้า เดี๋ยวหนูช่วย
ไม่เป็นไรป้าทำเองได้
หนูอยากช่วยนะคะป้า อย่างน้อยก็เป็นการชดใช้ค่าเสียหายที่ทำให้ป้าเจ็บ
ไม่เป็นไรตอนนี้ป้าไม่เจ็บแล้ว
ให้หนูช่วยเถอะนะคะ
อ่ะอ่ะก็ได้จ้ะ
ค่ะ
นี่มันใช่หน้าที่ของเธอเหรอ
เลยค่ะบีม
งานเธอเสร็จแล้วหรือไง
เสร็จแล้วค่ะ หนูก็เลยมาช่วยคุณป้า
สงสัยฉันจะให้งานเธอน้อยไปหน่อย เธอถึงได้ทำงานเสร็จไวแบบนี้
หนู หนูวาเขาอุตส่าห์มีน้ำใจเขาเป็นคนดีนะ เห็นผู้สูงอายุก็อยากจะช่วยเหลือหนูเป็นถึงเลขาหนูต้องดูหนูวาไว้เป็นตัวอย่างนะลูกเพราะเขาเป็นคนดีมีน้ำใจ
ป้าไม่ต้องมาสอน ฉันนี่ต้องเป็นคนสอนป้า
หนูจะสอนอะไรป้าลูกป้าอายุปูนนี้แล้วนะ
ก็สอนให้รู้ว่าสังคมที่ปลาใหญ่กินปลาเล็กมันเป็นยังไง คนมีอำนาจที่อยู่ตำแหน่งใหญ่โตเขาปกครองลูกน้องกันยังไง ตามฉันมาดิ เช็ดให้สะอาดล่ะถ้าไม่สะอาดก็ไม่ต้องกลับบ้าน
ต่ำตม ทำไมถึงมีนิสัยต่ำตมได้ขนาดนี้
ป้า นี่ปากเหรอที่พูด
อย่านะคะเลขาบีม คุณป้าเขาเป็นผู้สูงอายุนะคะ
ฉันไม่สนใครหน้าไหนหรอก ใครที่มีปัญหากับฉันฉันไม่เอาไว้แน่
หนูขอร้องนะคะ อย่าทำอะไรคุณป้าเขาเลยนะคะเลขาบีม
ไม่ต้องไปขอร้องเขาหรอกหนู นับตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป เธอไม่ต้องมาทำงานที่นี่อีก
อะไรนะ อย่างป้าเนี่ยนะจะไล่ฉัน ป้านั่นแหละ นับตั้งแต่พรุ่งนี้ป้าไม่ต้องมาทำงานที่นี่ ฉันไล่ป้าออก
ฮะ ผมเนี่ยนะ ส่งเมลไปบอกว่าแต่งงาน ใช่ครับเมลผม แต่ผมไม่ได้ส่งนะครับ อะไรนะครับ ตอนนี้คุณแม่อยู่เมืองไทยแล้ว กำลังมาที่บริษัท เออ ครับครับ
วันนี้ท่านประธานใหญ่กำลังจะเข้ามาอย่าเสนอหน้ามาให้เห็นล่ะ
ค่ะ เลขาบีม
ท่านประธาน มัน หยิบป้าคนนั้นนี่
คุณแม่ กลับมาเมืองไทยเมื่อไหร่ครับ
กลับมาหลายวันแล้วลูก แล้วแม่ก็ได้เข้ามาที่บริษัทแล้วด้วย
เข้ามาที่บริษัท ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ก็ตั้งแต่
ดูท่าจะไม่จบป หก ใช่ไหมเนี่ย
ป้าจบปริญญาโท
ถ้าจบปริญญาโทมาขนาดนี้งั้นไปสมัครเป็นท่านประธานเลยดีไหม เช็ดให้สะอาดล่ะถ้าไม่สะอาดก็ไม่ต้องกลับบ้าน
ทำไมถึงมีนิสัยต่ำตมได้ขนาดนี้
นี่ปากเหรอที่พูด
อย่านะคะเลขาบีม
นับตั้งแต่พรุ่งนี้ป้าไม่ต้องมาทำงานที่นี่ ฉันไล่ป้าออก
คงเป็นเธอด้วยสินะ ที่ส่งเมลมาหาฉัน
เออ ใช่ค่ะ
นี่เธอเองเหรอ
เธอทำแบบนั้นไปทำไม
ก็เพราะว่าหนู หลงรักลูกชายของท่านนะคะ
เลวไหล ออกไปจากบริษัทผมซะ
อย่าไล่มีบอกเลยนะคะมีแค่หลงรักคุณเลยทำอะไรคิดน้อยไปหน่อยพี่ขอโทษค่ะ
จำเอาไว้นะ ฉันไม่มีวันเอาผู้หญิงนิสัยแบบเธอมาเป็นสะใภ้หรอก
ออกไปซะ ก่อนที่ผมจะเรียกรปภ
เออท่านประธานคะพี่ขอโอกาสอีกครั้งนะคะ
ออกไปสิ
โอ๊ย
มิว
ครับคุณแม่
แม่ขอเสนอหนูว่าเป็นเลขาประจำตัวคนใหม่ของหนู หนูติดอะไรไหมลูก
ผมไม่ติดอะไรนะครับ
ขอบคุณค่ะท่าน ขอบคุณมากเลยค่ะ
ตอนนี้เป็นเลขาคนใหม่ของลูกชายป้าไปก่อน แต่อนาคตจะต่อยอดไปเป็นเจ้าสาวของลูกชายป้า แม่ก็ไม่ติดอะไรนะลูก
ครับ
แล้วหนูล่ะลูก หนูว่า
เอ่อ ได้ค่ะ
เราเลิกกันเถอะ ผมไม่อยากมีแฟนเป็นคนพิการ ผมไม่พร้อมเลี้ยงดูคนแบบคุณ
พอเลิกกันปุ๊บเดี๋ยวก็มีใหม่เลยเหรอ
ใช่
ฉันรู้นะว่าแกตามมาง้อพี่เดี่ยว แต่ฝันไปเถอะ พี่เดี่ยวเขาไม่กลับไปคบกับคนที่
เดี๋ยว
เฮ้ย
บีม เป็นยังไงบ้าง ผมเป็นห่วงคุณแทบแย่ จะบอกนะว่า คุณพิการ ไม่มีขา
ใช่
บีม เราเลิกกันเถอะ ผมไม่อยากมีแฟนเป็นคนพิการ ผมไม่พร้อมเลี้ยงดูคนแบบคุณ
เดี๋ยวอย่าทิ้งบีมไปเลยนะลองนึกถึงความรักตอนที่เราคบกันสิ
แต่ตอนรักกัน บีมครบสามสิบสองไม่ใช่แบบนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาก่อนอย่าทิ้งบีมไว้แบบนี้ เดี๋ยว
เอ๊ะ มีเรื่องอะไรหรือเปล่านะ เฮ้ย
นี่คุณจะทำอะไรอ่ะไปไปไปฉันนะไป ไปไปฉันนะไปฉันด้วยไป
เดี๋ยวก่อนคุณ ผมไม่ได้จะทำร้ายคุณ คุณนั่นแหละจะทำร้ายตัวเองทำไม
ฮะ ทำร้ายอะไรฉันแค่จะข้ามถนน
เอ้า เหรอ
ก็ใช่นะสิโดนผู้ชายทิ้งแค่นี้ฉันไม่ถึงกับคิดสั้นหรอก
งั้น เดี๋ยวผมช่วยพาคุณข้ามถนนละกัน
ไม่ต้องเลยฉันไม่ได้ต้องการเป็นภาระของใคร
ผมไม่ได้คิดว่าคุณเป็นภาระ ผมแค่อยากช่วย ไป
เฮ้ยเฮ้ยฉันบอกว่าไม่ต้องไงอะไรของนายเนี่ย
นะ
เฮ้ย
ถึงแล้วครับ
ขอบใจ
ไม่เป็นไรครับ
มามาเชิญเลยจ้ะน้องโยก นั่งเลยนั่งเลย
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่เมนูนะคะ
มาพี่เดี่ยว เดี๋ยวหยกสั่งให้
จ้ะ
เอาสเต็กปลาแซลมอนหนึ่ง สปาเกตตี้หนึ่ง แล้วก็ไก่ตุ๋นไวน์แดงหนึ่ง ซี่โครงหมูอบน้ำผึ้งหนึ่งอ๋อแล้วก็หอยแมลงภู่อบซอสไวน์ขาวหนึ่ง เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันค่ะ
ได้ค่ะ แล้วเครื่องดื่มรับเป็นอะไรดีคะ
เอ่อ special cocktail สองแก้วแล้วกันค่ะ
ได้ค่ะรบกวนรออาหารสักครู่นะคะ
ค่ะ
หยก สั่งเยอะขนาดนี้กินหมดเหรอ
ไม่หมดก็ไม่เป็นไรนี่ เรากำลังจะรวย เพราะหลังจากสัมภาษณ์รอบสุดท้ายที่บริษัท แอล เค ที เราก็จะได้เงินมัดจำ สิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งห้าสิบล้านเลยนะ
แล้วมั่นใจได้ยังไงว่าจะได้งานชัวร์
มั่นใจสิ เพราะว่าคนที่สัมภาษณ์ให้เราก็คือยายวันเพื่อนหยกเอง แล้วหยกก็สัญญากับมันแล้วด้วย ว่าถ้างานผ่านจะให้ค่าเหนื่อยมันสองแสน
นี่มองอะไร ตกใจมากเลยสิกับคำว่าห้าสิบล้าน หันกลับไปอะน้องไม่งั้นฉันจะทำให้แกหันเอง
พี่เดียว วันนี้วันดี พี่เพิ่งเลิกกับแฟน แล้วเราก็กำลังจะรวย อย่าไปมีเรื่องเลย
ก็ได้จ้ะที่รัก
ที่รักเหรอ
บีม
นี่ พอเลิกกันปุ๊บเดี๋ยวก็มีใหม่เลยเหรอ หรือว่า เดี๋ยวมีมาตั้งนานแล้ว
ใช่ ฉันมีมาตั้งนานแล้ว
ขอโทษนะจ๊ะ เดี๋ยวเขาเลือกฉัน
เดี๋ยว ทำไม ทำไมคุณทำกับฉันแบบนี้
คงเพราะ ฉันรู้อนาคตล่วงหน้าเลยมาคบกับหยกไง <laughs> ดูสิ นี่ขนาดไม่มีขายังตามตื้อได้ขนาดนี้
เปล่านะฉันไม่ได้ตาม
ไม่ต้องแถ ฉันรู้นะว่าแกตามมาง้อพี่เดี่ยว แต่ฝันไปเถอะพี่เดี่ยวเขาไม่กลับไปคบกับคนที
พ่อเถอะครับ ผู้หญิงคนนี้เขาอาจจะพิการทางกาย แต่เขาไม่ได้พิการทางใจแบบพวกคุณ คนพิการ เขาไม่เคยเป็นภาระของใคร แต่กลับกัน พวกคุณต่างหากที่เป็นภาระของสังคม
หืมแก
พี่เดี่ยวอย่าไปมีเรื่องกับมันเลยค่ะไม่คุ้มหรอก
นี่นาย ช่วยพาฉันออกไปจากตรงนี้ทีได้ไหม
ได้ครับ ระวังนะคุณ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากบริษัท ซี วี เอ็ม จะมาสัมภาษณ์งานรอบสุดท้ายค่ะ
ขอบคุณนะที่ช่วยฉัน
ไม่เป็นไรครับ เออ แล้วคุณอยากจะสั่งสอนพวกนั้นไหม ผมมีวิธีนะ
หืม วิธีอะไรเหรอ
คุณตามผมมา เดี๋ยวคุณก็รู้เอง
บีม นี่ คุณเป็นเจ้าของบริษัทนี้เหรอ
ไม่ใช่ ฉันเป็นแค่กรรมการสัมภาษณ์ผู้ที่มาเสนองาน
ได้ไงอ่ะแล้วเยาวันไปไหน
โดนไล่ออกแล้ว
ฮะ ไล่ออกใครไล่ออก
ผมเอง
แก
นี่คือคุณจิรายุ ประธานบริษัท แอล เค ที ที่พวกคุณมาเสนองาน
ขอบคุณนะครับ ที่ทำให้ผมรู้ว่าพนักงานของผมทุจริต และที่สำคัญ ทำให้ผมรู้ว่า พวกคุณสองคนเลวแค่ไหน ออกไป ออกจากบริษัทผมไปได้แล้วเชิญ
บีมช่วยพูดให้เดี่ยวหน่อยสิ
ไม่ ออกไป
ไปก็ได้
พี่เดียวรอด้วย
ต่อไปนี้คุณก็มาช่วยงานผมที่บริษัทนะ และผมสัญญา ว่าจะดูแลคุณไปตลอดชีวิต